หลังจาก KhuKandao ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะ พาทุกคนนะมาชมบรรยากาศของการสอนที่ผ่านมาของ KhuKandao ค่ะ เมื่อก่อนนี้เราก็เริ่มสอนจาก 1 คน 2 คนนะคะ แล้วก็ในกลุ่มของคนทำออนไลน์ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นที่ KhuKandao เริ่มมีชื่อเสียงนะคะ ก็มีร้านดังต่างๆนะคะ จ้าง KhuKandao ไปสอนนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่เราไปสอนนอกสถานที่ก็คือจังหวัดอุบลนั่นเองค่ะ อันนี้คุณหมอท่านหนึ่งนะคะ จ้างไปสอนที่ร้านนะคะ หรือว่าคลินิกเลยที่ต่างจังหวัดค่ะ เคสกรณีต่างจังหวัดนะคะ จะเป็นเคสที่ส่วนใหญ่ KhuKandao จะก่อนเดินทางก็จะแจ้งก่อนว่าเดินทางไปทำบุญต่างจังหวัดนะ ใครจะเรียนก็สามารถทักหา KhuKandao ได้ ภาพตรงนี้นะคะ ก็เป็นการสอนส่วนตัวนะคะที่ ทองหล่อนะคะ จำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ของการบรรยายที่เทศบาลกระทุ่มแบนค่ะ ก่อนที่เราจะมาสอนฟรีนะคะ เราก็ให้ความรู้กับคนในพื้นที่ก่อนค่ะว่าการนวด V-shape กัวซามีประโยชน์อย่างไรนะคะ ควรเหมาะกับใครบ้างที่ต้องการนวดหรือว่าอาชีพนี้นะคะ มีความเป็นไปเป็นมาแบบไหน แล้วก็สามารถต่อยอดสร้างอาชีพแบบอย่างไรค่ะนะคะ ขออภัยนะคะ อาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศต่อเนื่องค่ะ เป็นกิจกรรม World Camp นะคะ ให้กับเด็กๆเยาวชนคนไทย แล้วก็เด็กต่างชาตินะคะ น่าจะแถวรามคำแหงค่ะ ตรงนี้นะ เป็นกิจกรรม World Camp ค่ะ เราไปให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้วิชาชีพกับเด็กรุ่นใหม่นะคะ เป็นเด็กวัยรุ่นเลยค่ะ น้องๆก็น่าจะอายุประมาณ 18 ขึ้นไปนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อายุน้อยมากนะคะ เริ่มมีความสนใจอาชีพนวดหน้านะคะ เราก็มีการ train ให้ความรู้แล้วก็ทดลองนวดนะคะ ให้น้องได้รู้ว่า เฮ้ย ศาสตร์ V-shape ยกกระชับมันยกได้จริงค่ะ แล้วก็สามารถต่อยอดสร้างอาชีพได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของร้านเดิมของ KhuKandao นะคะ ที่อยู่แถว เขาน้อยนะคะ พัทยา ในระหว่างที่เราสอนเนาะ ก็มีลูกค้ามาใช้บริการด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของลูกศิษย์เก่าค่ะ ขอบคุณพี่เอ๋นะคะที่ พาลูกค้านะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นลูกศิษย์กันอยู่นะ มีพี่โดนัทนะคะ มีพี่กุ๊บกิ๊บนะคะ น่ารักมากๆ เป็นพนักงาน ตอนนี้เป็นพนักงานอยู่ที่ร้านละเมียดนะคะ ดังอยู่ที่พัทยากันเลยทีเดียวค่ะ พี่ๆเขามือ อ่อนกันมากนะคะนี่เลย ลำดับต่อไปค่ะ เราพามาชมบรรยากาศของการแข่งขันนะคะ อันนี้คือลูกศิษย์ KhuKandao ค่ะ แต่ท่าที่น้องนวดนะคะ เป็นท่าเฉพาะของน้องเลยค่ะ น้องหลีนะคะ หรือน้องลิลลี่เก่งมากค่ะ พัฒนาได้มากเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกศิษย์ KhuKandao ค่ะ อยู่บึงกาฬนะคะ น่ารักมากเลยแต่งตัวนะคะ ชิลที่สุดค่ะภาพบรรยากาศของการแข่งขันนะคะ ในรายการนี้นะคะ KhuKandao เป็นกรรมการร่วมกับ พี่ๆครูหลายๆท่านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกศิษย์ KhuKandao เช่นเดียวกันค่ะ รายการนี้นะคะ KhuKandao ส่งลูกศิษย์เยอะนะ ได้รับรางวัล The Best กันเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นนะคะเห็นไหมคะว่าการเรียนนวดหน้านะคะเราต้องเรียนเริ่มต้นจาก basic อันนี้ก็จะเป็นพี่บาสนะคะ ตอนนี้ได้รับรางวัลที่ 2 จากประเทศมาเลเลยนะ สุดยอดเก่งและพัฒนามากๆเลยค่ะ เวลาที่ KhuKandao หันกลับมาดูคลิปเก่าๆนะคะ ที่เห็นลูกศิษย์นะมีความเติบโตนะคะเจริญรุ่งเรือง อันนี้ก็จะเป็นน้องมิงนะคะ เราเห็นการพัฒนาของเขาในทุกๆรอบในทุกการแข่งขันแล้วก็ทุกกิจกรรม เราก็มีความสุขนะคะ ในส่วนที่เราได้แบ่งปันอาชีพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องต่ายนะคะ หรือว่าครูต่ายนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ได้รับรางวัลนะคะที่1นะคะแชมเปี้ยนในรายการล่าสุดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ปูนะคะ เป็นเจ้าของร้านอยู่ที่พัทยากันเลยทีเดียว เห็นไหมคะลูกศิษย์ KhuKandao เยอะแยะมากมายเลย ฉะนั้นนะคะไม่ว่านะคะ ใครจะมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานนะคะ ก็สามารถเรียนกับ KhuKandao ได้ค่ะ ภาพบรรยากาศความประทับใจของลูกศิษย์เรานะคะ เราได้ขึ้นไปรับรางวัล The Best นะคะ ทีมยอดเยี่ยมนั่นเองนะคะ KhuKandao ไปที่ไหนนะคะ ก็คือเราคว้ารางวัล The Best กันตลอดเพราะอะไรรู้ไหมคะ KhuKandao ได้ลูกศิษย์น่ารักนะคะ เป็นลูกศิษย์ที่แบบ support กันตลอดระยะเวลาหลายปีตั้งแต่ KhuKandao เริ่มนวดรับนวด Delivery กันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะ ในการ ร่วมนะคะให้คะแนน ลูกศิษย์แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันนะคะ รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้นะคะ ที่สามารถนะคะมีสิทธิ์มีเสียงในการให้คะแนนสำหรับผู้เข้าแข่งขันที่มีความสามารถแล้วก็พัฒนาแบบต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็ภาพตรงนี้นะคะเป็นความภาคภูมิใจของการเป็นกรรมการของ KhuKandao ค่ะ ฉะนั้นนะคะก็อยากจะส่งพลังแล้วก็กำลังใจให้กับหลายๆท่านนะคะ ที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้ว ไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถประสบความสำเร็จได้ หรือว่าเราไม่รู้เลยว่าวันนี้ สิ่งที่เราทำอยู่อะค่ะ มันจะ success ไหม หรือว่าประสบความสำเร็จไหม แต่สิ่งหนึ่งที่ KhuKandao อยากจะบอกกับทุกคนนะคะ ก็คือความ ตั้งใจแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เราทำอยู่ตรงหน้าค่ะ คิดถึงปัจจุบันไว้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ อนาคตนะคะ เป็นสิ่งที่ดีแน่นอนค่ะ